ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่ของพระเจ้า การนำสู่การเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลง เรากำลังเปลี่ยนเป็นมนุษย์และแสงสว่างใหม่ ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่ โพสต์นี้เป็นแนวทางสำหรับคุณทุกคนที่ใช้ชีวิตทางกายภาพของคุณจากมุมมองที่สูงขึ้นเล็กน้อย เพราะวิญญาณของพระเจ้าของเราสร้างที่นี่บนโลกนี้เพื่อเรียนรู้และเติบโต ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราเป็นจริงๆ สิ่งมีชีวิตของพระเจ้าแห่งแสงสว่างซึ่งจะอยู่ในนิรันดร์ที่นี่ในทางกายภาพกับคนอื่นๆเหมือนกับเรา แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆจะเลวร้ายบนโลกใบนี้ แต่รู้ว่าพวกเราหลายล้านคนทำงานมาเป็นศตวรรษเพื่อนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ สิ่งที่คุณอาจมองว่าแย่ในชีวิตของคนอื่น พื้นที่ที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงจากการกำหนดจำกัดความเชื่อ ประสบการณ์เหล่านี้ช่วยสร้างพื้นที่ว่างสำหรับยุคใหม่ ซึ่งเราจะก้าวข้ามข้อจำกัดทางกายภาพของการดำรงอยู่ปัจจุบันของเรา เมื่อมนุษย์ในเวลาและอวกาศเชิงเส้น มันอาจจะเรื่องยาก มันอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจในสิ่งที่ต่างๆทำงานในระดับนี้ แต่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีและเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์แบบตามแผน มีหลายอย่างเกิดขึ้นในตอนนี้กับทุกคนและทุกสิ่งรอบตัวเรา เมื่อเรารวมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั่วโลกของเรา การจำไว้ว่าเราแต่ละคนเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า มันง่ายที่จะถูกจับได้ว่าเรารู้สึกอย่างไรในฐานะบุคคลหรือกลุ่มเล็กๆ ดังนั้นตอนที่เราต้องรักษามุมมองที่กว้างขวางเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆที่นี่ การติดฉลากยุคนี้ด้วยคำว่าวันสิ้นโลกหรือการเกิดใหม่ในขณะที่อาจจะเป็นคำอธิบายที่เหมาะสมในบางแง่มุมก็สามารถสร้างความสับสนได้มากเกินไป ความเป็นจริงคือเรากำลังเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ พร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ประเพณีทางจิตวิญญาณบางประการได้อ้างถึงกระบวนการนี้ว่า การข้ามผ่านเครื่องบินทางกายภาพก้าวสู่มิติที่สูงขึ้นหรือสั่นสะเทือนไปสู่ความถี่ของการดำรงอยู่อีกอย่างหนึ่ง แต่ไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าอะไร แต่ละการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเวลาจนถึงปัจจุบันและจะยังดำเนินต่อไปตลอดไป จะมีวิธีไหนที่ดีกว่าสำหรับมนุษย์อย่างที่เราจะชินกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นี้ไปกว่าการต้อนรับมัน ในความเป็นจริงแล้ว ฉันอยากจะบอกว่าการต้อนรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญต่อการอยู่รอดของเราในฐานะสายพันธุ์ไม่ใช่แค่การอยู่รอด แต่เรากำลังเจริญในเวลานี้ การเอาตัวรอดทางกายภาพเมื่อเทียบกับการเจริญเติบโตในทุกระดับอารมณ์จิตใจ ร่างกายจิตวิญญาณมีพลังได้ ภาพทั้งที่ 4 อาณาจักรผักสัตว์แร่ธาตุและมนุษย์กำลังถูกเติมเต็มและนำกลับมาจัดระเบียบผ่านขั้นตอนเหล่านี้ หากคุณมีคำใบ้ที่ใช้งานง่ายเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในชีวิตของคุณเมื่อเร็วๆนี้ หรือแม้ว่าคุณจะไม่ได้ หรือรู้ว่ามันมาจากตัวสัตว์ของคุณเอง เพราะมันตื่นขึ้นมาในร่างกายและความคิดปัจจุบันของคุณ นี่เป็นเวลาที่น่าตื่นเต้น คำถามเดียวที่แท้จริงคือว่าคุณจะนอนหลับต่อหรือมีสติพอที่จะสนุกกับตัวเองในขณะที่ประสบกับมือหนึ่งกับการเปลี่ยนสติที่ดีสมบูรณ์กลับขึ้นและลง ยินดีต้อนรับสู่การเป็นมนุษย์อีกครั้ง ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลง และคุณอยู่ตรงกลางของทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะตระหนักหรือไม่ ชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลง เป็นมิติทางกาย จิตใจ อารมณ์ และจิตวิญญาณของคุณกำลังถูกเปลี่ยนไปสู่มิติที่สูงขึ้น โลกกำลังขึ้นสู่มิติที่ 5 ของแสงและความรัก ข่าวดีก็คือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีกว่าเท่านั้น เพราะเราอยู่ในจุดนี้หลายครั้งตลอดประวัติศาสตร์ เช่น พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเพื่อยกระดับการสั่นสะเทือนของเราเพื่อผลักดันเราให้ไกลขึ้นมนุษย์เพิ่งอยู่ในมิติที่ 3 เท่านั้นเอง จะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้จะทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นกว่าเดิม ฉันรู้ว่ามันดูบ้าและไม่น่าเชื่อว่าผู้คนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาอย่างมากโดยคำแนะนำของฉันมานานจนพวกเขาไม่ได้ตระหนักเลยว่าชีวิตของพวกเขาแตกต่างจากไม่กี่ปีที่ผ่านมาอย่างไร ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน นั่นคือเหตุผลที่ฉันเขียนโพสต์นี้เพื่อให้คุณได้เตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปและเตรียมใจอารมณ์ร่างกาย ความจริงก็คือเรากำลังเข้าสู่รูปแบบใหม่อย่างสมบูรณ์ มันไม่ใช่โลกใหม่เท่ากับตะกอนทองคำนี้กำลังรอคุณอยู่ แต่จิตสำนึกของบางคนไม่สามารถเอื้อมถึงมันได้ เพราะหัวใจของพวกเขาถูกล็อกไว้ เมื่ออัตตาบวกกับโกรธเคืองคุณจะยังคงเห็นความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่และมากขึ้น เปิดออกก่อนที่คุณหลายของพวกเขาจะดูเหมือนว่าเหลือเชื่อสำหรับจิตใจมนุษย์ที่ยังคงติดอยู่ในรูปแบบเก่าๆ เกือบถึงแล้วตอนนี้เหมือนเด็กตื่นขึ้นมาในเช้าวันคริสต์มาส แต่ละวันใหม่ๆจะยอดเยี่ยมยิ่งกว่าที่ผ่านมา เรารักคุณสุดที่รัก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮน ออโรราเลน เอกอัครทูตสหพันธ์กาแล็กติกครับ ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผมหากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใด ผิดพลาดประการใด กราบขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจจุศรีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ เทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์โปรดเมตตาเสริมเติมปัญญาให้กับพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ